ทำเอางงเด้งงเด้กันทั้งประเทศสำหรับประเด็นดราม่าพูดไม่ชัดจากนักร้องหนุ่ม R&B ตัวพ่ออย่างเป๊กผลิตโชค ที่ได้คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ล้นโซเชียล จนกลายเป็น Talk of the Town เพียงชั่วข้ามคืน แถมยังมีเกรียนคีย์บอร์ดตัวพ่อตัวแม่ที่วิจารณ์ลามไปถึงเรื่องศัลยกรรมของหนุ่มเป๊กที่ตั้งแต่เข้าวงการก็เจอกระแสวิจารณ์มาตลอด ล่าสุดหลังเกิดดราม่าต่างๆ เจ้าตัวได้ออกงานอีเวนต์ถึงกับอึ้งพร้อมน้ำตาคลอ
ตอนแรกเกือบจะไม่ได้มาแล้ว เพราะว่าแบบ ไม่สบาย ตอนรักเธอครับ
กลายเป็นศิลปินคนล่าสุดที่ได้รับฉายาเป๊กห้างแตก โดยสาเหตุมาจากเหล่าบรรดาแฟนคลับตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว รวมตัวกับ FC เจนใหม่นับพันคน มาให้กำลังใจหนุ่มเป๊กกันล้นลานเซ็นทรัลเวิลด์ทะลุยันสกายวอล์กกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวพร้อมเปิดใจถึงรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่มีทั้งหมด และผลงานใหม่ที่กำลังจะมีมาให้ทุกคนได้หายคิดถึง รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
จริงๆนะครับสารภาพว่าไม่ได้ตามอ่านนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยอ่านข่าวอะไรแบบนี้เลยนะครับ คือจะอ่านที่แบบทำให้ตัวเอง happy <laughs> ถ้าเกิดเป็นข่าวแบบนี้เพื่อนๆคนรอบข้างก็จะไม่ค่อยส่งมาให้ผมดู ถ้าเรื่องที่เขาว่าผมก็คือคิดว่ามันก็คงเลยจุดนั้นมาแล้ว เพราะตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าผม พูดไม่ชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องจริงก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงครับ ก็ยอมรับก็ได้ครับ ก็พูดได้ประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมแบบทำไม่ถูกใจ คนไทยหลายๆคนหรือว่า คิดว่าผมดัดจริตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปพยายามพูดให้ชัดขึ้นแล้วกันนะครับ
ดราม่าเรื่องหน้าศัลยกรรมตอนนี้มันก็ยังมีออกมาต่อเนื่อง
มันถึงขั้นขนาดชินแล้วอะครับ ไม่รู้จะตอบอะไรแล้ว เพราะว่าก็ทุกครั้งก็ตอบไป10 ปีแล้วใช่ไหมครับ คนเยอะมากๆเลย ก็รู้สึกดีใจมากๆที่คนมาเชียร์กันเยอะขนาดนี้ครับ ตอนแรกไม่คิดนะครับว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ได้ข่าวว่าจะมากันปริมาณหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะเป็นปริมาณนี้ <laughs> เห็นแล้วว่ามาตั้งแต่บ่ายมานั่งรอกันอยู่ข้างนอกห้างก็ไม่ให้เข้า
น้องอยากมี meeting เล็กๆเบา
มีแน่นอนครับเร็วๆนี้ แต่ว่ายังระบุวันไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นสิ้นเดือนนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าได้วันแล้วเวลาจะมาบอกอีกทีครับ ปล่อยเพลงไปนะครับ ชื่อเพลงว่าอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น ก็ค่อนข้างกริบนะครับ ก็แบบไม่ค่อยมีคนสนใจฟัง แต่พอมาปีนี้ก็ กลับมาขึ้นชาร์ตที่หนึ่งเหมือนกับว่า 10 ปีที่เขาแบบ เขาหายไปใช่ไหม ตอนนี้เขา return กลับมาให้เราแบบเต็มอิ่มแน่นเอียด ก็ตอนนี้นะครับ เริ่มเข้าไปคุยกับที่แกรมมี่ที่เดิมแล้วครับ ก็เริ่มทำเพลงต่อเนื่องแล้วครับ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะ ได้ปล่อยออกมาครับ ผมก็จะ ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับ แต่ว่าเพราะว่าไม่ได้ plan ชีวิตว่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยจะไปเรียนต่อ แต่ทีนี้คงจะต้องยังไปไม่ได้แล้ว
เรียกว่าดราม่าต่างๆทำอะไรเป๊กไม่ได้ แต่กลับทำให้เป๊กรู้สึกเหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง เพราะเหล่าแฟนคลับที่แม้จะห่างหายกันไปนานกว่า 10 ปี ได้หวนกลับมาแสดงพลังใจให้เป๊กแบบล้นหลามมากมายขนาดนี้
มาเชียร์เป๊กผลิตโชคค่ะ ก็จะมากันเยอะเลย ก็จะมีทางนัดทางเพจอะค่ะเพจ Official อะค่ะ แล้วก็ทางไลน์กันเองก็จะมีกลุ่มใครกลุ่มมันด้วยอะค่ะ หลาย ๆ เรือนก็จะเรียกเป็นเรือนนะคะเรียกเป็นคุณหลวงอะค่ะ จะมีทั้งกลุ่มใหม่ด้วยแล้วก็กลุ่มเก่าด้วยอะค่ะ ก็จะเยอะเลย เป็นฟังมาเป็น10 ปีสักอายุ 30 ขึ้นเราก็จะเป็นรุ่นเด็ก ๆ ใหม่ ๆ ที่เพิ่งมาเจอบ่ายๆประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะค่ะก็จะมีน้องหน้าๆมาเร็วกว่านี้ก็มีค่ะ ก็ให้กำลังใจก็คือเขาเข้มแข็งอยู่แล้วเขาไม่เคยดราม่าเนาะก็เราก็จะ support เขาเต็มที่ไม่ว่าเขาจะเจอข่าวอะไรเขาไม่เคยว่าต่อว่าหรือว่าตอบกลับเลย เราก็ support ด้านหลังเต็มที่ เราตามกันไปทุกงานเลย ไม่เจอไม่เป็นไรแต่ว่าขอไปเชียร์ให้เขารู้ว่าพวกเราไปอะค่ะ ที่พี่เป๊กบอกว่าจะไม่อยากให้ทิ้งกันไปไหนให้อยู่กันนานๆก็คืออยู่กันนานๆแน่นอนค่ะ ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ support แน่นอนค่ะ
พี่เขาน่ารัก
หลงหลงหลง
หลงหลงรัก
หนู
เป็นได้สักพักเองค่ะ
หนูชอบตอนที่พี่เขาแรปมากเลยอะค่ะหลงค่ะ
เคยเป็นติ่งพี่เขาตอนดิสนีย์ขับ เราก็หายไปแล้วก็เพิ่งกลับมา
มาบ่าย
บ่ายครึ่งบ่ายสองค่ะ
ร้อนแต่นั่งข้างในจนมานั่งข้างนอกค่ะไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนไม่ร้อน เพื่อ
และไม่หมดเพียงแค่แฟนคลับที่ออกมาให้กำลังใจตัวพ่อ R&B คนนี้ หลังเกิดกระแสดราม่าเหล่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง พร้อมใจออกมาส่งกำลังใจ และเผยความรู้สึกดีๆ ให้กับหนุ่มเป๊กไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโออนุชิต ไอซ์ศรัณยู แพรวคณิตกุล แก้มวิชญานี รวมไปถึงหนุ่มนัทศักดาธรด้วยค่ะ
มันเป็นอะไรที่ดีมากและน่ายินดีมากจริงๆสำหรับเป๊กนะครับ เพราะว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงเก่งมาก ความสามารถรอบด้าน ร้องเต้น entertain บนเวที คือได้หมดอะแล้วก็ในเรื่องการร้องเงี้ยมันหาคน น้อยมากเลยนะในเมืองไทยที่จะสามารถร้อง R&B ได้ธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหลเท่าเป๊กอะไรเงี้ยครับไอสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนที่เขาเป็นหน้ากากจิงโจ้อะ ไอความสามารถในการร้องที่มันมากมายแบบนั้น หรือบุคลิกที่มันน่ารักน่าเอ็นดูความเดอดาอะไรต่างๆที่เป็นหน้ากากจิงโจ้อะครับนั่นมันคือ ตัวเป๊กจริงๆในฐานะ คนที่เคยร่วมงานด้วยหลายๆครั้งแล้วก็ฐานะ พี่ชายคนหนึ่งแล้วกันเนาะก็ดีใจด้วยมากๆจริงๆครับ แล้วก็ขอให้คนรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย เย้ <laughs>
เห็นแบบนี้เราชื่นใจแทนน้อง
ค่ะ
ใช
และเราดี่ ใจแทนน้องมากคือ
ใช่ อืม
จริง
พวกเราอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างคุ้นเคยกับเป๊กเพราะ
ๆอืม
อืม
ว่าเราก็อยู่ตึกเดียวกันสัมภาษณ์กัน
ใช่
ค่ะ
บ่อยตั้งแต่เป๊กแบบเด็กๆเลยอ่ะ
เวลาออก
อืม
เราก็จะเห็นตั้งแต่ซิงเกิลแรกอ่ะ
ไม่มีใครรู้อ่ะ
อืม
ไม่มีใครรู้ซิงเกิลแรกก็สัมภาษณ์เป๊กผลิตโชคมาตลอดเลยก็จะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นว่าความน่ารักของน้องเป็นยังไงบ้าง
แล้วพี่เป๊กเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถมากๆจริงๆอีกคนนึงเลยนะ
อ่ะจริงๆเขาเป็นคนมีความสามารถครบ
จริง
โอ
ด้าน
และเขาเหมาะที่จะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เพราะเขามีของเยอะมากอยาก
้ ใช่
ใช่ค่ะ
ฟังซิงเกิลใหม่แล้ว
จริงๆ นี่เอาง่ายๆนะ เรื่องที่แบบว่าพูดชัดหรือพูดไม่ชัดอ่ะ เมื่อกี้เนี้ยในทีวีอ่ะ ก็ปกติเห็นไหม
อืม
อืม
เออ แต่แค่ว่าคนไม่ชิน เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นพี่เป๊กแบบออ่กมา
ใช
ใช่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 
สัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามแต่
แบบ
ใช่แ
มากกว่า
อืม
ต่ถ้าถามเราอย่างเงี้ยเราก็คุยกันนะ
ใช
อื่ม
สิ่งที่เราได้ยินอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นแบบเนี้ยมา
ก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่
เออ
ตลอดอ่ะ
ไหนแต่ไรแล้ว
ปกติ
ปกติอ่ะ
ใช่
อืมนะคะก็อย่าง
เออนะครับ
ค่ะ
ที่พี่นัทบอก ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆ และมีงานเยอะๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปอีกแล้วกัน
ใช่แล้วรอ
อืมค่ะ
ให้กำลังใจพี่เป๊กด้วย
ฟังซิงเกิลใหม่ด้วย
ถูกต้อง